กองทัพบกจัดพิธีสดุดีกำลังพล ที่เสียชีวิตจากสถานการณ์กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ เพื่อรำลึกและยกย่องวีรกรรมอันหาญกล้า ของทหารผู้สละชีพเพื่อปกป้องมาตุภูมิ พิธีจัดขึ้นที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ ท่านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน แล้วก็มีพลโทบุญสินพัดกลางท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทไพบูลย์พุ่มพิเชษฐ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพบกนะแล้วก็มีแม่ทัพในกองอีกหลายท่านครับเข้าร่วมพิธีสำคัญนี้ แล้วก็มีภาคเอกชนมีองค์กรทหารผ่านศึก ผู้บริหารท็อปนิวเราก็เดินทางไปร่วมพิธีด้วยนะครับคุณฉัตรชัยผู้โคกหวายคุณเอกชัยชัยเชิดชูกิจฮะ
ค่ะ
นี่ครับอันนี้ผู้บริหารท็อปนิว คือภารกิจอย่างเงี้ยช่องอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่สำหรับท็อปนิวนี่คือภารกิจสำคัญฮะ แล้วท่านผู้ชมวันนี้ สามารถบอกได้เลยฮะ เราจะฉายหนังสารคดี ชีวิตเลือดเนื้อ ของทหารกล้าที่อุทิศชีวิต
ค่ะ
เพราะว่านี่คือช่วงสำคัญในประวัติศาสตร์ ชั่วชีวิตของ คนไทยคนหนึ่งเนี่ย
อืม
บางคนไม่ผ่านช่วงที่มีการสู้รบเลยนะ
ใช่ค่ะ
จนนักการเมืองบางกลุ่มมันเอามาปั่นได้อะทหารมีไว้ทำไมทหารไทยรบไปก็ไม่ชนะ
อืม
เอาเงินป้องกันประเทศเอาไปซื้อผ้าอนามัย เซาะกอดบ่อนทำลาย แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงทุกอย่างกระจ่างชัดหมด
ค่ะ
วาทกรรมที่เคยลวงถูกฉีกทิ้ง แล้วนี่คือประจักษ์พยานครับ นี่คือ ญาติของวีรชนผู้กล้า วันนี้เดินทางเข้าร่วมพิธีอันทรงเกียรตินี้ เพราะว่ามีการจารึกชื่อ บนกำแพงอนุสรณ์กองทัพบกฮะ เป็นการจัดพิธีสดุดีผู้สละชีพเพื่อชาติ แล้วญาติพี่น้อง ภรรยาพ่อแม่ลูกนะ คือมาด้วยความหัวใจที่ ได้รับเกียรติได้รับการยกย่อง แต่ขณะเดียวกันความรักที่มี ต่อสามีต่อพ่อต่อลูก นั่นคือความผูกพันส่วนลึก
ค่ะ
แต่ ชีวิตอย่างเพลงเมื่อสักครู่ ชีวิตทุกชีวิตถึงเวลาก็ต้องตาย
อืม
คำว่าตายความหมายก็คือสิ้นลมหายใจ แต่การอยู่ในความทรงจำนิรันดร์ ของลูกหลานของแผ่นดิน นั่นคือสิทธิของวีรชนผู้กล้า เช่นผู้กล้าที่สละชีพในสงครามครั้งนี้ พิธีนี้จัดขึ้นบริเวณหน้ากำแพงอนุสรณ์กองทัพบก ซึ่งเป็นสถานที่สถิตนามวีรชนกองทัพบก ที่สละชีพเพื่อชาติปกป้องแผ่นดินไทยในสมรภูมิสู้รบต่างๆฮะ แล้วก็วันนี้ก็จารึกชื่อ ทหารกล้าที่สละชีพจากสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาลงบนแท่นประทับ มีพลแตรเดี่ยวเป่าเพลงเคารพพร้อมกับการยิงสลุดเพื่อเป็นเกียรติ และการวางพวงมาลาเพื่อแสดงความอาลัย นี่ครับ รายนามวีรชนทหารกล้าทั้งสิ้น16นายนะครับ
ค่ะ
แล้ว มีการฉาย หนังสารคดี ที่ให้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง ให้เห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่ ของทั้ง16นาย การสู้รบที่ผ่านมาแต่ละคน ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่มีการเปิดเผยครับ
ค่ะ
ความยาวนี่ประมาณ10กว่านาที เดี๋ยวผมจะฉายให้ท่านผู้ชมได้ชมเต็มๆ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้านหรือดูผ่านมือถือ หรือเปิดทีวีตามร้านต่างๆนั่งดูเนี่ย เดี๋ยวเตรียมได้เลย
อืม
บอกกับเพื่อนๆก็ได้มานั่งดูด้วยกัน เราจะฉายเต็มๆให้ชม เพราะนี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อ พอล่าสุดกัมพูชาหึ่มๆแล้ว
ใช่ค่ะ
คาดการณ์ว่าจัดวางกำลังพลตามแนว ในขณะที่ เรากำลังเปลี่ยนผ่าน